สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนทุกท่านค่ะ ตุนตุนมาสวัสดีพ่อพ่อแม่ FC เหมือนเดิมค่ะ สตูนน้อยนะคะ นำชัยครับนำชัยครับนำชัยอ้อนแม่อีกแล้วครับ คลิปนี้เป็นคลิปที่แม่กิ่งถ่ายไว้ตอนกลางคืนนะคะ เป็นคลิปที่แม่กิ่งถ่ายไว้ตอนกลางคืน ก่อนที่แม่กิ่งจะเดินทางไปขอนแก่นนะคะ แม่กิ่งต้องเดินทางไปขอนแก่นแต่เช้ามืดค่ะ เพราะว่าก็จะไปเยี่ยมคุณตาค่ะ ไปเยี่ยมคุณตาที่โรงพยาบาลเนาะ ตอนแรกแม่กิ่งก็ว่าจะไม่ได้ไปค่ะ แต่ไปไปมามาก็เลยต้องไป ก็ไปเยี่ยมคุณตาให้กำลังใจท่านค่ะ ตอนแรกท่านก็รู้สึกว่าจะดีขึ้น แต่ว่าพอ ท่านได้รู้ว่าตัวเองจะต้องผ่าตัดอีกรอบ ต้องไปใส่ท่ออีกรอบ ก็รู้สึก ใจคอไม่ค่อยดีค่ะ คุณตาก็ใจคอไม่ค่อยดี ก็เลยไปให้กำลังใจท่านค่ะ ก็จะห่างลูกๆประมาณ 2-3 วันค่ะ 2-3 วันก็ แม่กิ่งก็จะไปเช้ามืดวันอังคารวันจันทร์เนาะ มาเช้ามืดวันจันทร์ค่ะ เดินทางแล้วก็แม่กิ่งก็จะกลับวันพุธค่ะ ก็จะกลับวันพุธ แต่พ่อพ่อแม่ไม่ต้องห่วงนะคะพ่อพ่อแม่แม่ไม่ต้องห่วงเด็กๆ แม่กิ่งมีคนคอยดูแลอยู่ค่ะ ก็จะให้แฟนเขาดูแลให้เนาะ ให้เขามาดู คอยตักอื้อตักฉี่ให้ค่ะ เพราะว่าอย่างอื่นก็คงจะไม่มีอะไรมาก เพราะว่าแม่กิ่งเองก็เตรียมพร้อมทุกอย่างไว้ให้ลูกๆแล้วค่ะ เตรียม เอาอาหารใส่กระปุกไว้ให้พร้อมค่ะ กินได้หลายวัน ใช่ไหมนำชัย ใช่ไหมลูก โอ้ยคิดถึงแม่มากเลยใช่ไหม ไม่อยู่หลายวันก็คงจะคิดถึงลูกๆมากเลยเหมือนกันนะคะ คงจะคิดถึงลูกๆเหมือนกัน แค่รู้สึกว่าจะต้องเดินทางก็รู้สึกใจหายค่ะ ใจหาย แม่กิ่งก็จะกลับมาวันพุธค่ะ ก็จะกลับมาวันพุธ แต่แม่กลับมานะลูกนะ เดี๋ยวแม่กลับมาหาน้ำชัย โอ้ยน้ำชัยกอดแม่ครับ แม่อย่าไปนานนะครับ น้ำชัยคิดถึงครับ เขาชอบนะคะ ชอบที่จะกอดแม่แบบนี้ ชอบกอดเอวแม่ไว้แบบนี้ค่ะ หนุ่มน้อยน้ำชัยของเรา คนอื่นก็เดินยั่วเยี่ยยั่วเยี่ยแบบนี้ค่ะ ลูกๆแม่กิ่ง เดินสวนสนามกันเป็นแถวเลย ตอนที่แม่กิ่งถ่ายคลิปไว้นี่ก็ดึกแล้วนะคะ ประมาณจะเที่ยงคืนแล้วแหละ 5 ทุ่มกว่า ลูกๆก็ยังไม่นอนกันนะคะ ยังไม่นอน เพราะว่าแม่ยังไม่นอน พวกเขาถ้าแม่ไม่นอน พวกเขาก็จะไม่นอนค่ะ ทองหยิบทองหยิบทำอะไรลูก ฮะ อามุดเดินหาอะไรครับ ทองหยิบครับ มุดเดินหานู่นหานี่นะคะ ก็เป็นห่วงคุณตาค่ะ เป็นห่วงคุณตามากๆเช่นกัน ก็เดี๋ยวยังไง เดี๋ยวถ้า แม่กิ่งไปแล้วเดี๋ยวแม่กิ่งก็จะอัปเดตให้ทราบอีกทีนึงนะคะ ว่าคุณตาเป็นยังไงบ้าง อาตูนจ๋าตูน อาตูนตูนคนสวยเนี่ย อุ้ยดูเขาทำสิเนี่ย ดูเขาทำสิ แต่ตูนก็ยังส่งความน่ารักให้พ่อพ่อแม่ FC ได้เห็นได้ดูเหมือนเดิมนะคะ อาจจะแต่งตัวอีกแล้วเหรอลูก ฮะ แต่งตัวอีกแล้วเหรอคะ คนสวยเนี่ย คนสวยเอาแต่แต่งตัวนะคะ ไม่สนใจอะไรเลย แต่งตัวอย่างเดียว เนี่ยค่ะ แต่ละคนก็ปุ้ยมุ้ยปุ้ยมุ้ย เล่นกันเอกเขนกตาม มุมใครมุมมันนะคะโน่นแม่สายลุง แม่สายลุงหรือสายลมนะลูก น่าจะเป็นสายลมนะคะ สายลมไม่ใช่แม่สายลุง เพราะว่าแม่สายลุงเขาจะไม่นั่งเรียบร้อยแบบนั้นเนาะ คนที่นั่งอาซ่าแบบนั้นก็คือสายลมค่ะ นี่ไปแต่งตัวข้างบน พี่ทองก้อนทำอะไรครับ พี่ทองก้อนครับ ทำอะไรลูก พี่ทองก้อน ฮะ ดูเขาทำ ดูเขาทำ ทำอะไรอะลูก เสียงดังคมคาม หืม พอมีเสียงดังก็ไปดูกันนะคะ ไปชะเง้อดูกัน แม่กิ่งมาถึงบ้านแม่เกียงแล้วนะคะ มาถึงบ้านที่ขอนแก่นแล้วค่ะ ตอนนี้อยู่บ้านแม่เกียง แล้วก็พาพ่อพ่อแม่ได้ชมมะละกอนะคะ มะละกอดกมาก ดูนะคะ ดกมากๆ เห็นแล้วอยากกินส้มตำเลยค่ะ แล้วก็พาดู ท้องทุ่งทุ่งนาเขียวขจีนะคะ บรรยากาศร่มฝากเอาบรรยากาศร่มรื่นมาฝากพ่อพ่อแม่ FC ค่ะอู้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 ใครเนี่ยใครเนี่ย ใครเนี่ยใครมาพัน ฮะ ปีโป้ปีโป้อุ้ย ปีโป้มาพันแม่ได้ยังไงดูนะคะดูนะคะ โอ้รู้จักกันเหรอเนี่ยพวกเรารู้จักกันเหรอ ฮะ ดูนะคะไม่รู้จักกันแต่ก็มาพันกันโอ้ย พันกันนัวเนียนัวเนียเลยนะคะ แต่ละคนแต่ละคนน่ารักทั้งนั้น อ้วนตูหลูกันทั้งนั้น งั้นคลิปนี้แม่กิ่งส่งบรรยากาศร่มรื่นให้กับพ่อพ่อแม่ FC ได้เห็นได้ดูแค่นี้นะคะ พร้อมกับเด็กๆครอบครัวตระกูลทองค่ะ ขอบคุณที่รับดูรับชมคลิปให้ค่ะขอบคุณค่ะ ลมเย็นมากค่ะลมเย็นมาก ไปเยี่ยมคุณตามาไปเยี่ยมคุณตามาแล้วก็กลับมาที่บ้านเนี่ยค่ะมานอนที่บ้าน แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็จะไปเยี่ยมคุณตาใหม่ค่ะ